ประธานสูตรนะเอาเวกันไหนกัน
วันนี้อังคุตตรนิกายมาหมวดสองแล้วนะ
สุรพิสัมภวา
ประธานาสุตตังประธานาสูตรสูตรว่าด้วยความเพียรนะ
เพียร
ทเวมานิภิกขเวปทานานิทุระพิสัมภวาสัมภวานิโลกัสมิงนะ
โลกัสมิง
กตามานิทเว ยัญจะคิหีนังอาคารังอัจฉาวสตัง จิวรปินดปาตะเสนาสนะ
กีฬานะ
คีรานะปัจจยเภสัชปริคารานุปทานันปทานัตถังปทานัง ยัญจะอาคารสมาอาคาริยะอาคาริยังปัพพชิตานัง
สัพพุปฏิปริสักตังปทานัง
สัพโพปนิธิปนิสสักคัตถังปทานัง
อิมานิ
อิมานิโขภิกขเวทเวปทานานิทุระพิสัมภวานิโลกัสมิง เอตทัคขังภิกขเวอิเมสังทวินังปทานังยะทิทัง
สัพพุปฏิ
สัพโพปธิปฏินิสักคัตถังปทานังตัสมาติหาภิกขเว
ปฏินิ สักถังปทานัง เอวัง
เอวังสิกขิตพังสัพโพปนิ
ปฏินิสักขังปทานัง
สัพโพปธิ ปฏินิสักคัตถังปทานังปทหิสามาติ
สัพพุปฏินิสัก ปทานัง เอวัง
เอวันหิโคภิกขเว
อิตัพ
สิกขิตพันติทุติยัง
พัง
ปฏินิสักคัตถัง
ลองแปลดูนะภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ปทานานิอ่านว่าความ
ประธานอัน ทเว นะทเว อิมานิทเวอิมานิ
ทเวอิมานิอ๋อ
ประธานานิ
ปทานานิ
อันว่าความเพียรทั้งหลายสองเหล่านี้
อ่านว่าความเพียรทั้งหลายสองเหล่านี้
แล้วก็
โลกสมิง
ทุระพิ ทุระพิสัมภวานิ
เกิดขึ้นได้ยาก
ทุระพิสัมภวา
เป็นความเพียรที่ให้เกิดขึ้นได้โดยยาก
เป็นความเพียรที่ให้เกิดขึ้นได้โดยยาก
โหติย่อมโหติย่อมเป็นโลกัสมิงในโลก
โหติยะเป็น โลกสมิงในโลก
สัตมีพระเนี่ยเราจะแปลก่อนก็ได้แปลที่หลังก็ได้นะเข้าก่อนเข้าหลังได้
ครับ
เป็นความเพียรที่ให้เกิดขึ้นได้โดยยากนะในโลก
ครับ
กตมานิทเว
ธรรมานิทเว
ทเวนี่ลงอะไรนี่
ทเว
ลงอะไรวิพัฒน์
ลงโยลงโย
ทำตามรูปแบบไหนทเว
แปลงทวิกับโยเป็นทเวด้วย
แปลงทวิ
วิสัทวินัง
แปลงทวิ
กับโยเป็น
กับโยเป็นทเว
ทเว ทเว
ทวิสัทวินังทเวจะ
ทเว
ทเวนี่เราทเวนไปได้เป็นได้ทุกลิงไง
ครับ
ทเวประธานานี้อันว่าความเพียรทั้งหลายสอง
หลายสองกตมา
กตมานี้
กับปัตมานี้เป็นไฉน
คืออะไร
อย่างไร
คืออะไร
คืออะไร
อืม
กตมานี้คืออะไร
แปลเป็นลิงคถาถ้าแปลว่าคืออะไรก็เป็นลิงคถาไป
อย่างนี้ก็ถาม
อืม ความเพียรสองอย่างก็หนึ่งหนึ่งนี่
ฆราวาส
ยังจะ ข้าหีนางอาคารัง
จะตัวนี้ก็เป็นควบบทไปนะ
จากควบ
จะควบภาคควบภาค ทำแปลที่หลังนะไปควบภาค
จะไปที่หลังไปประโยค
ยังประธานัง
ยัง
ยังประธานังอันว่าความเพียรใด
ยังประธานังอันว่าความเพียรใด
เป็น
แล้วก็อัตถิใส่เข้ามา
มี
มีอยู่
อยู่ เพื่ออะไร เพื่อการ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ก่อน อัตถิมีอยู่อัตถิมีอยู่
อาทีมีอยู่
แล้วก็
เพื่อการยัง
อา
<coughs> จีวระปิณฑะ
วะเป็นดา
ปาตาเสนาสนะ
ปาตะเสนาสนะกีรานะปัจจยเภสัชปริขารานุปทานัตถัง
อาตาเสนาสนากิลานาปัจเจ เภสัช นุปัฏฐา
เพื่อ
เพื่อ
เพื่อให้
เพื่อให้
ผ้า
เพื่อเพื่อยังจีวรบิณฑบาต
เพื่อให้จีวร บิณฑบาต
เมบาตเสนาสนะ
เสนาสนะกิลานะปัจจัย
เพื่อผ้าข้าว
ย
เภสัช
ที่อยู่อาศัยยา
า
บริขาร
ทุกยุกยา
อ่า
ก็เกิดขึ้น
ตัวนี้ก็
ให้เกิดขึ้นแล้ว เกิดเกิดขึ้นแล้ว
ให้เกิดขึ้น
ยาเป็นเครื่องป้องกันอันเป็นอ่านะ
มันเป็นเครื่องเลี้ยงเลี้ยงชีวิต
อันเป็นเครื่องป้องกันไปนะยาอันเป็นเครื่องป้องกัน
อ๋อยาเภสัชเป็นเครื่องป้องกัน
บริขาร
อันเป็นเหตุรักษาคนไข้กันนะ
อันเป็นเหตุรักษาคนไข้
อ่า
ให้เกิดขึ้น
ยาเป็นเครื่องป้องกัน
อ่าแล้วก็ของคีระคิหินังของ
คฤหัสถ์ทั้งหลาย
วิธีของคฤหัสถ์ทั้งหลาย
ขอรหัสทั้งหลาย อัจฉาวสตังผู้อยู่
อัจฉาวตังผู้อยู่ในเรือ
ผู้อยู่ครอง
อาคารังในเรือน
ผู้อยู่ครองเรือน อาคารัง ซึ่งเรือน
ตรงนี้ตรงนี้เรียนมาแล้วนะตรงนี้ทุติยาวิภัตติลงในอัตสตมีนะอาคารังเนี่ย
อยู่
ในในเรือน ผู้อยู่ในเรือน
มีอาทิอยู่หลัง
ผู้อยู่ในเรือน
กรรมปัจจนียะอะไรไม่รู้นะ
อืม ที่เรียนมาแล้วเนี่ยลืมไปแล้วมา
ปัจจยาธิกิอุปัจจยาธิกิ
ตัวนี้มันเป็น กัมมปวัจนียยุตตะเนี่ย
เพื่อกันคือพูด
อธิแปลงอธิเป็นอัจฉะไปแล้วก็อานี่
อุปัจจยาธิกิ
อัจฉาวสตังนี่ผู้อยู่
เพราะ
แล้วก็อาคารังในเรือน
อยู่อาศัย อาศัยในเรือน
จะด้วย
อาศัย
นะต่อมาตะแวงคารวาสละไอ้ต่อมาบรรพชิตแล้ว
กาก็ความเพียรใดอันหนึ่ง
ยันจะ ประธานนาง
ความเพียรใด
อันว่าความเพียรใด
ย่อมม
ยังประธานังอันว่าความเพียรใด
ี ย่อมมี
สัพ
อัตถิไม่อยู่
สัพภู
อัตถิมีอยู่
อาทีมิอยู่สัพภู ปะทิปะตินิสสะ
สัพภูปนิ สัพภูปธิ
ถะ
ปฏินิสักคัตถาคัตถังเพื่อ
เพื่อประโยชน์แก่การ ประโยชน์แก่การ
เพื่อการสละ
เพื่อ เพื่อสละ
สละกิเลส
ซึ่งอุปธิ
ซึ่งอุปธิทั้ง
อุปธิกิเลส
ทั้งปวง
ปวง
ทั้งหมด
ปปชิตานัง
แต่ไง
ความยัง
ของบรรพชิต
ของบรรพชิต
ของ
อนาคาริยังผู้
บรรพชิตผู้ออกแล้วจากมันนั้นแปลไปแล้วเนี่ย
ออกจาก
ผู้
อ่า
เรือน
ออกแล้วจากเรือน
ผู้ออกจากเรือน
สู่ความไม่มีเรือนอะไร
ผู้
ผู้เข้าถึงไง ผู้ออกแล้วจากเรือนเข้าสู่ความเป็นผู้ไม่มีเรือน
อะไรอย่างเงี้ย
อันอาคาระ
<coughs> ปุคลานังของบุคคลปุคลานังของบุคคลทั้งหลายปปชิตานังผู้เข้าถึง
บุคลานังของบุคคลทั้งหลาย
ผู้เข้าถึงซึ่งความเป็น
เข้าถึง
อนะคาริยังซึ่งความเป็นบรรพชิต
ผู้
ซึ่งความเป็นบรรพชิต
บรรพชิต จาก
อาคารัสมาจากเรือน
จากเรือน
แต่ตรงนี้เขาต้องใส่อันนั้นเข้ามานะนิคมิตวาออกแล้ว
เรือน
ออกแล้วจากเรือนแล้วก็บวช
ผู้ออกแล้วจากเรือน
โอ้นี่นี่เนี่ย การดูเชิงรูปมันก็ทำได้เหมือนกันนะ
อัตถิมีอยู่ ภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
ความเพียร
ทเวปทานานี้อันว่าความเพียรทั้ง
นี้อันว่าความเพียรทั้งหลาย
มานิ
ทั้งหลายสอง
สอง เหล่านี้แล
เหล่านี้อิมานิเหล่านี้แล
แล
ธุระ
ตุลาภิสัมภวานิ
พิสัมภวานิเป็นความเพียรที่ให้เกิดขึ้นได้โดยยาก
ความเพียรที่เกิดขึ้น
ได้โดยยาก โลกัสมิ
ในโลก
ในโลก
ในโลกโหติย่อมเป็นโหนตินะใช้คำโหนติมา
ติ
สองความเพียรนั้น
ธุระ ตัวนี้มาจากทุแล้วก็อภิอภิสัมภวะอภิสัมภวะแปลว่าให้เกิดขึ้นนะ
อภิ
นะที่ให้เกิดขึ้นได้โดยยากนะทุตัวนั้นแปลว่ายาก
ความเพียรยากอีก
ระอาคมมานะระอาคมด้วยสูตรว่า
อย่ามา
ยวมัทนตระราชาขมา
โยทุนตะละลา
อืม
ผมได้แค่นั้นแหละ
ยวมัทนตระราชาขมามันจะท่องไม่ได้
โยทุนตะละลา
<laughs> ฮะ
โยทุนตะละลา
ยาบมาทัตตะธนาราชาขมา
อ่าตัวนี้ในการแปลประโยคแบบนี้นะประโยคยัตถิทางเนี่ย
ยะทิ
ความเพียรใด
ยัตถิทางปทานังอันว่าความเพียรใด
ความเพียรเพื่อย่อมมีเพื่อ
ใด
อัตถิมีอยู่ สัพพุปธิ
เพื่อ
สัตตุ
ปฏินิสักขถังเพื่อสละ
สัพพุนิสัก ขัง
เพื่อ
ประโยชน์แก่การสลัด
ซึ่งอุปธิทั้งปวง
ซึ่งอุปธิทั้งปวง
จาก สลัดจากกิเลสทั้งหมด
อีทางอะไรอีทาง
ไปแล้วความเพียรนี้ใด
อ๋ออีทางนี้เหรอความเพียรนี้
ยังอีกทางไง
ยังอีทางเอาว่าความเพียรนี้นะนี้ใดนะอ๋อ
ใด ความเพียรใดนั่นแหละ
อ่าแล้วก็
อีทางอะไร
เอตัง
ก็ใดไง
ปทานังอันว่าความเพียรนนั้น
เอ
อาคังเป็นเลิศ
เป็นเลิศ ประเสริฐ
อิเมสังทวินนางปทานังกว่าความเพียรทั้งหลายสอง
ว่าความเพียร
ในสอง
ในบรรดาความเพียรทั้งสองนี้
มัสมิ อีฮะอีมีสัง
อ๋อตรงนี้ต้องต้องแบบนี้ต้องเอาเป็นนิทรณะไปนะ ต้องเอาเป็นนิทรณะไปบอกว่าอิเมสังทวินนางปทานัง บรรดาความเพียรทั้งหลายสองเหล่านี้เอตังปทานังอันว่าความเพียรนี้อาคังเป็นเลิศโหติย่อมเป็นแบบนี้ ตัสมาเพราะเหตุนั้น
นั้น
เยภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ตัสมาเพราะเหตุนั้น
ตุมเหหิอันเตทั้งหลาย
ตุมเหหิหรือโวก็ได้นะตอนนี้โวอันเธอทั้งหลายสิกิตพังพึงศึกษา
หลายมีกิจทางเมืองศึกษา
สาย
เอวังอย่างนี้
ในอะไรอิหะอิทะ
ในความเพียรสองอย่างนี้เอวังอย่างนี้
ว่า
อิติว่าเข้ามา
นะแล้วอีติอะไรนะที่หักอะไร
อ่าต่อมาประโยคนี้เป็นประโยคอะไรนี่
ประโยค กับไหน
โอ้
นี่
หัก
ปฏิสามะมยัง
สัพพุปธิ ปฏินิสักขทังปทานังปทหิสสามาติ สามะนั่นแหละ ตัวนี้เห็นสสามะหรือเปล่าสสามะขึ้นอะไร
สสามาขึ้น
มายัง
มายัง
มามายัง
อ่ามายังอันว่าเราทั้งหลาย
ปฏิสามะ
ปทะปทหิสามะจัก
ปะทะสีสามะ
จักภาคเพียร
จากภาคเพียร
ปทานังซึ่งความเพียร
ทานังซึ่งความเพียร
สัพพุปธิปฏินิสักขทัง
สัพพุปฏิปฏินิสา คทั เพื่อ
เพื่อสละซึ่งอุปธิทั้งปวง
แต่ สลัดออกจากกิเลสทั้งปวง
สลัดออกซึ่ง อุปธิทั้งปวง
ปฏินิสักขะแปลว่าสละนะเพื่อสละ
เพื่อสละ
ซึ่งอุปธิทั้งปวง
สละซึ่ง อุปธิทั้งปวง
เพื่อละ
อิติดังนี้
ต่อไปก็ เป็นประโยคสรุปแล้วภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย
โว
ทั้งหลายโว
อันเธอทั้งหลาย
อันเธอทั้งหลาย
สิกิ
สิกขิต
สิกพัง
ตพัง
พังพึงศึกษาเอวัง
พึงศึกษาเอวังอย่างนี้
แล
หิ
เอวังหิอย่างนี้แล
หิ
หิตัวนี้ก็แปลว่าแลไปได้เอวังหิอย่างนี้แล
เราเราข้ามไป
ใช่
ตัวนี้แปลงนิคหิตเป็นยอหญิงด้วยสูตรไหน
อย่างนี้แหละ
แปลนิเหตุปัญญาด้วยวัคคันตังวัคขาว
เอ เหยัง
เอเหยังเอเหยัง อย่ามาว่า
เสียใช้เสียห้องใหญ่ เสียเสียห้องใหญ่นะ
ผมไม่ผมไม่มีอะไรอยากเสียครับ
เสียใช้เสียห้องใหญ่นะคะ
ความเพียรในความเพียรสองอย่างความเพียรแบบไหนที่เลิศที่สุด
ความเพียรเพื่อละกิเลส
ความเพียรเพื่อละ
ความเพียรเพื่อหาเงินหาทอง ถูกหวยลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งเอา
ละอุปธิ ละอุปธิทั้งปวงเป็นความเพียรที่ประเสริฐสุด
อืมมีความหวัง
ต่อไปไปดู
วันที่รอคอยจะคอยพอ
ไปดูอรรถกถา ดูอรรถกถาบ้าง
ได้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 
อืมกันเลย
เพื่อความผาสุกของภิกษุสงฆ์
อรรถกถา
พูดกันไม่ยากโอ้หาเงินหาทองก็ยากนะ มันลำบากนะชาวบ้านชาวช่อง
อ้าว ความเพียร
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ดูอรรถกถาจะอธิบายความเพียรนี่นะ ปทานานิ
นะ
ปทานานิติ
แปลว่า
วิ
วิริยา
ริยานิ
อีวีริ
คำว่าปทานะตัวนี้แปลว่าความเพียรนั่นเอง
ความเพียรเนาะ
นี่ ในในวิธีอิติศัพท์
ไม่ได้แปลว่าประธานใช่ไหม
<coughs> ไม่ใช่ประธาน
ไม่ได้แปลว่าประธานอะไร
อิติศัพท์ ที่ในในบทตั้งเขาเป็นปฐมานะที่แปลเป็นประธานนะเวลาอิติศัพท์มา เวลามาตั้งและอธิบายอิติศัพท์ตัวนี้ต้องแปลเข้าแปลว่าชื่อว่านะตัวนี้ เราก็แปลว่าวิริยานิอันว่าความเพียรทั้งหลาย
เพียรหลาย
ไหล
ประธานานิติชื่อว่าประธาน
ว่า ประธาน
ประธาน
ชื่อว่าความเพียรนั่นเอง
นอกเข้าในเรียกว่าชื่อว่า
อิติ อิติตัวนี้ชื่อว่าเท่ากับนามะนะอิตินะ
ข้างนอกเข้าในนะ จากข้างนอกเข้า
แต่ว่ามันจะมีข้อแม้นะมันจะมีข้อแม้ว่ามันต้องเป็นประธานในประโยค
มันต้องเป็นประธานเลย
อ่าเป็นประธานในประโยคถึงจะแปลได้
ได้ชื่อว่า
ต่อไปประโยคนี้เรียกว่าประโยคทันหีกรณะ หิตัวเนี้ยหิหิตัวนี้นะ
อ่าที่จริงอยู่
วิริยันหิ
วิริยัง
ทันทันหีกรณะจะมีสองอย่างคืออาคมะทันหีกรณะกับยุติทันหีกรณะในสองอย่างนั้นตัวนี้เป็นอะไรเป็นยุติหรือว่าอาคมะ
เป็นยุติ
ยุติก็คืออ้างตามความเหมาะสมถ้าอาคมะคือเอาความของคนอื่นมาอ้างเรียกว่า
อันนี้อันนี้เป็นยุติอ่า
อาคมะ ตัวนี้เป็นอะไร
เป็นยุติขมา
เป็นยุติทันหีกรณะนะหิตัวนี้ยุติ
ไม่มีที่มา
หิตัวนี้เราก็แปลว่าจริงอยู่
ยังอยู่
อ่าอ้าวแปลตัวนี้เป็นประโยคอะไรตัวนี้เป็นประโยคกรรมนี่นี่วุจตินี่
พระกวาอันว่าผู้มีพระภาคใช่ไหม
อ๋อกามอะไรวิริยัง
วจัก วจัก
วิริยัง
ก็ไม่เรียกว่าจักอูจัก
อันนั้นในประโยคกรรมก็ ตัวกรรมก็ต้องลงปฐมาตัวนี้วีริยังตัวนี้เป็นกรรม
วิริยังว่าความเพียร
หิจริงอยู่วิริยังอันว่าความเพียร
ความเพียร
ภควตาอันพระผู้มีพระภาค
อันว่าผู้มีพระภาคอุจ
โอจติ
พุจติย่อมตรัสเรียก
ติตัดเรียก เรียก
ว่า
ตัด
ว่าอิติว่า
ประธานา ประธาน
ว่าความเพียร ว่าประธานะคือความเพียร
อย่างนี้
แล้วก็เพราะอะไร
ปัจ
เพราะ
ปัตหิตาตภวโตมีอาภาวะอย่าง
เพราะบท
ตอนนี้เหตุเหตุวิธีการเขียนเหตุจะเขียนไว้ข้างหน้าข้างหลังก็ได้ตอนนี้ท่านที่เขียนไว้ข้างหน้านะ
คน
<coughs> เพราะ
เพราะเป็น กิริยาอันบุคคลพึง
<coughs> เพราะ เพราะ
เพราะเป็นสิ่งที่ต้อง
เพราะพึงภาคเพียร อัดแรกเนาะ
เพราะพึงรักเพียร
ตายะเพื่อ
เพราะพึงภาคเพียรปทหิตะ ปทหิตพะโตเพราะพึงภาคเพียร
ป้า เพราะเป็นสิ่งที่ต้องพากเพียร
เพราะเป็นเพราะความเป็นสิ่งอันบุคคลพึงภาคเพียร ตอนนั้นอัดแรกนะอัดที่สองคือตัวนี้วาศัพท์นี่เปลี่ยนอัด
ประธานะภาวะ เพราะ
<coughs> เพราะกระทำซึ่งความเพียรนั่นแหละ
ชื่อมือความ
เพราะกระทำซึ่งความเพียร
ก็ทำให้เป็นความเพียร
ประธานะภาวะกรณโตวา
เพราะก็ทำให้เป็นความ
เพราะกระทำซึ่งความเพียรเลยก็ได้
ประธาน
ซึ่งความเพียรประโยชน์แรกแปลว่าอะไร
ก็ควรจะเริ่ม
ประธานจิตตะ
เพราะพึงภาคเพียรเพราะเป็น
ควรขยัน
เพราะพึงภาคเพียรนั่นแหละประโยคแรก
เพราะพึงภาคเพียรอันที่สองบอกว่า
ให้ให้เป็นประธาน
เพราะกระทำซึ่งความเพียร
เพราะกระทำซึ่งความเพียร
<coughs>
พึงกระทำโอ้พึงกระทำ
ไม่ได้เป็นประธานใช่ไหมไม่ได้ว่าให้เป็นประธานใช่ไหม ไม่ได้เป็นประธานใช่ไหม
ตัวนี้เป็นเป็นภาวะประธานะนะเป็นเป็นภาวะโลปะนะภาวะโลปะก็ได้ภาวะประธานะก็ได้ เพราะเป็นเพราะความเป็นธรรมอันบุคคลพึงภาคเพียรแล้วก็เพราะกระทำซึ่ง ความเพียรในที่สอง ต่อมาคำว่า ทุระ
ตุลาปิสาม
พิ สัมภวานีติตัวนี้ก็เป็น
วามีติ ทุสหานิ
เกิดขึ้นได้ยากยิ่ง
ทุสหานินะ
แปลเป็นทุสหานิ
ซึ่ง
ทุกริยานิทุกกรานิอ๋อทุกกรานิ
ปุริยานิ
สหานิเพราะ
อ่านบุคคล
อันบุคคลอดทนได้ยากหรือว่าอันบุคคลให้บริบูรณ์ได้ยาก
อดทน ยาก ให้เต็ม ให้เต็มได้หรือยาก
ให้เต็มหรือว่าให้บริบูรณ์ได้โดยยาก
ให้บริบูรณ์ได้หรือยาก
อธิบายว่ากระทำได้โดยยาก
คนทำได้หรือยาก
ตอนนี้ความเพียรนี่หมายถึงว่ากระทำได้ยากนะให้เกิดขึ้นได้ยาก
ทองทรัพย์สมบัติแล้วก็เพื่อ
อย่างเป็นฆราวาสเนี่ยเพียรเพื่อจะ
เพื่ออยู่ของเรือนละกิเลสยากยาก
หมายถึงว่าหาทรัพย์มาได้แล้วภาคเพียรมาได้ทรัพย์มาแล้วเพื่อจะไปทำบุญทำทานหามันทำได้ยากนะ เพื่อจะไป นี่แหละ
อ๋อก็คือได้มาแล้วจะบอก
เพียรเพื่อจะมาทำได้หาทรัพย์สมบัติมาเพื่อจะได้ได้มาแล้วเพื่อจะสละได้ก็ยากนะเพื่อจะ เอาไป
ทำสงครามเลย
แบ่งปันแก่คนอื่นนะไปทำบุญทำทานช่วยเหลือคนอื่นเนี่ยมันก็ทำได้ยาก
เพื่อทำได้ยาก
เพียงเพียรอ่า
เพียรหาก็ได้ยากเพียรเพื่อทำบุญก็ได้ยาก
ในประเทศนะ
อืม
อะไรนะ กว่าจะหาเงินหาทองมาได้ใครจะเอาไปให้ใครเนี่ย
เนี่ยเนี่ยตรงนี้ท่านท่านจะอธิบายอยู่นี่นี่ แม้แต่ผ้าแค่ศอกเดียวคืบเดียวเนี่ยสี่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 คืบเนี่ยสี่คืบเสียสี่ศอกเนี่ยผ้าเก่าๆเนี่ย เพื่อจะได้มาแล้วเพื่อเพื่อจะไปให้คนอื่นเนี่ยมันให้ยาก
ข้าวสาร
บางคนเนี่ยยังขี้เหนียวอย่างไรนะผ้าแค่นี้เดียว <laughs> สิเออบางรู้ไปแตะจีวรนั้นไม่ได้นะ <laughs> จีวร
เกินเกิน
แต่บงก็ไม่ได้เพราะจะไปนุ่งห่ม
แต่การแตะผมได้อยู่นะ
อืมถึงทาง
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามาใช้ร่วมกันไม่ได้นะ <laughs> หรือว่าพวกอาหารตอนนี้ผ้านะผ้านี่พูดถึงผ้าแล้วนะ ผ้าแค่สี่ศอกนี่นะ ก็
สั้นๆ
สั้นๆเนี่ยหรือว่าอาหารแค่ ถ้ากับ
ข้าวสารหนึ่ง
ข้าวสารแค่อุ้งมืออุ้งมือหนึ่งเนี่ย
หนึ่งกำมือ ฝ่ายมืออุ้งมือ
อุ้งมือหนึ่งเนี่ย ก็สละได้ยากที่จะไปให้คนอื่นอ่า เนี่ย อาหารและอะไรต่อ
ต่อไปที่อยู่อาศัย
ที่โยสายนี่แม้แต่ว่า
กระท่อม
กระท่อมมุงหญ้าคานี่นะ
มุงหญ้าคา
แค่สี่ศอกนี่นะ ก็สละได้ยากนะ จะ <laughs> แต่ว่า
บ้านหมา
เออ